แอธเลติกบิลเบาหรือแอตมาดริดใครจะเป็นผู้ชนะผ่านเข้ารอบต่อไปในศึกโคปาเดลเรย์สเปนรู้กันคืนนี้ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับหน่อยคิกออฟเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องคิดวิเคราะห์ให้แล้ว ขึ้นรถได้เลยนะครับ ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดหัวใจ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยคิกออฟ วันนี้จะขึ้นรถคันไหนไปกันเลยครับ 3 คันพร้อมที่นั่ง VIP ทำไมต้องเลือกเชียร์ 3 คู่นี้ เดี๋ยวหน่อยคิกออฟ จะเล่าให้ฟัง โคปาเดลเรย์สเปนคู่ระหว่างแอธเลติกบิลเบาพบกับแอตมาดริดเกมแรกเป็นฝั่งบิลเบาบุกไปชนะมาได้1-0 เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองกันบ้าง โอกาสที่จะชนะเหนือแอตมาดริดสูงมาก ประกอบกับการเล่นในบ้านเอาเรื่องไม่เบาต่างจากผู้มาเยือนแอตมาดริดที่เล่นเยือนไว้ใจไม่ค่อยได้เลย 4 เกมหลังไม่เคยชนะใครได้เลยนะครับ ไปถึงวัดเพียงเกมเดียวอีก 3 เกมไปไม่ถึงวัดเลยทำให้เกมนี้โมเมนตัมไหลมาทางเจ้าบ้านแอธเลติกบิลเบาสูงมาก คู่นี้ขอไปขึ้นรถเจ้าบ้านอย่างแอธเลติกบิลเบาน่าลุ้นน่าเชียร์กว่ากันเยอะนะครับสำหรับคันแรก ส่วนคันที่ 2 เราไปเที่ยวดัตช์คัพคู่ระหว่างเฟเยนูร์ดพบกับโกนิงเกนถึงบอลจะคนละเกรดและคนละลีกกันก็ตาม แต่ผลงานไม่ได้ต่างกันมากมายเลยนะครับเฟเยนูร์ดชื่อชั้นและตัวนักเตะดีกว่าก็ตาม แต่จะผ่านไปได้ง่าย ๆ ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ผู้มาเยือนเอาเรื่องอยู่ ผลงานที่เจอกันก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านทำผลงานได้ดีกว่านะครับ แต่ทว่าไม่ค่อยชนะเกินระยะทางเลย ประกอบกับการเล่นในบ้านของเฟเยนูร์ดและการเล่นเยือนของโกนิงเกนเป็นฝั่งโกนิงเกนทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนไปถึงวัดมากกว่านะครับ และระยะทางก็แรงเกินไปเป็นเจ้าบ้านแบกอยู่ที่ 2.5 คู่นี้ขอไปขึ้นรถไปลุ้นไปเชียร์ผู้มาเยือนดีกว่านะครับสำหรับคันที่ 2 ส่วนคันที่ 3 เราไปเที่ยวโรมาเนียซุปเปอร์ลีกกันนะครับคู่ระหว่างโปโตซานี่พบกับแท็บซี่นะครับโปโตซานี่อันดับ 16 ส่วนแท็บซี่อยู่อันดับ 10 นะครับถึงแม้โปโตซานี่จะอยู่อันดับสุดท้ายก็จริงแต่การเล่นในบ้านตลอด 13 เกมที่ผ่านมาแพ้เพียง 4 เกมเท่านั้นเสมอไป7และชนะ 2 เกมส่วนแท็บซี่อันดับดีกว่าแต่เล่นเยือนตลอด 13 เกมที่ผ่านมาแพ้ไปถึง 8 เกมเสมอ 2 ชนะเพียง 3 เกมเท่านั้น และผลงานล่าสุดของโปโตซานี่ก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ สวนทางกับผู้มาเยือนผลงานที่แย่ลงเรื่อยๆ ออกทะเลไปไกลเลย คู่นี้วัดใจไปเจ้าบ้านโปโตซานี่นะครับลุ้นสบายลุ้นชนะได้ด้วยนะครับสำหรับคันที่ 3 ส่วนใครที่อยากขึ้นรถพร้อมที่นั่ง VIP ให้แอดไลน์มาที่ @noi9 หรือคลิก ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไม่เน้นไม่ดีเราไม่ให้ เราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลอง รับรองไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ